สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่แถวแถวชุมชนบ่อนไก่นะครับ เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับผมตอนเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นจุดไหนแต่ว่าอยู่ข้างในนะครับมีรถดับเพลิงมีเจ้าหน้าที่เข้าไปหลายคันแล้วครับมีเจ้าหน้าที่เข้าไปหลายคนแล้ว ก็เนี่ยเห็นแวบๆอยู่คือเจ้าหน้าที่กำลังตามเข้าไปตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยว ข้างหน้าก็เดี๋ยวน่าจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาอีก ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ตกใจเหมือนกันก็ว่าอยู่ว่าทำไมพวกรถกู้ชีพพวกรถดับเพลิงพวกเจ้าหน้าที่มาทำอะไรกันเยอะแยะเพิ่งทราบว่าเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ครับผม ก็เนี่ยกำลังสั่งกับข้าวว่าจะหาซื้อกับข้าวเข้าบ้านอยู่ดีๆก็อยู่ดีๆก็มีรถดับเพลิงรถกู้ชีพเข้ามา งงเลยครับผม สั่งกับข้าวอยู่ดีๆแล้วเนี่ยร้านอาหารตามสั่งก็ไฟดับด้วยนะครับคือไฟมันไหม้ข้างในอ่ะ เนี่ยคือไฟมันไหม้ข้างในทางนู้น แล้วตอนนี้เขาก็ตัดพวกระบบไฟทุกอย่างหมดแล้วครับ เนี่ยตอนนี้มีถ้าบ้านไหนมีไฟสำรองก็อาจจะติดอยู่ แต่ตรงเนี้ยเนี่ยไฟดับหมดแล้วครับ ก็ข้างในมันมีเหตุการณ์ไฟไหม้ก็เขาตัดระบบไฟหมดเลย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับผมก็ถ่ายให้ดูเฉยๆก็อยู่ดีๆก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ ก็งงครับก็เลย หยิบกล้องขึ้นมาถ่าย ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะอัพลง YouTube แล้วครับผมจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูผมก็อัพลงอยู่แล้ว ก็ตามสไตล์ช่องผมอะครับเจออะไรผมก็ถ่ายคิดว่าอะไรแบบมันสามารถ ถ่ายลง YouTube ได้ทุกวิดีโอที่ผมถ่ายอะผมอัพลง YouTube หมดครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเห็นใน YouTube ครับ ตอนนี้นะวัน ที่26วันศุกร์ที่26สิงหาคมครับเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มสี่สิบ นาที เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ชุมชนบ่อนไก่นะครับผม เมื่อกี้ผมถามแม่ค้าเห็นเขาบอกว่าเป็นอาคารกุหลาบแดงนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอาคารไหนเป็นชื่อสถานที่ตรงไหนแต่ว่าอยู่ถือว่าเป็นบริเวณชุมชนบ่อนไก่ครับผมตรงถนนพระราม4คือด้านหน้าเป็นถนนพระราม4เลี้ยวเข้ามาก็เป็นซอยปลูกจิตเป็นชุมชนบ่อนไก่ครับผมแล้วเขาบอกว่าข้างในไฟไหม้ตรงอาคารกุหลาบแดงผมก็ไม่ค่อยรู้จักสถานที่หรอกครับแต่ผมได้คำตอบมาแบบนี้ ก็เนี่ยครับตอนนี้ข้างในอ่ะรถติดกันอยู่เมื่อกี้ก็มีเจ้าหน้าที่เดินผ่านไปเนี่ยเสื้อเขียวนี่ก็เจ้าหน้าที่นะครับ เนี่ยครับคนวิ่งเข้ามามีรถผ่านเข้าไปเยอะก็เป็นเจ้าหน้าที่ทางนั้นนะครับ ไประงับเหตุไปดับไฟ นะครับมีรถตามเข้ามาอีกแล้ว เนี่ยครับ รถฉุกเฉินรถกู้ชีพรถดับเพลิงมาหมดครับเจ้าหน้าที่มาเยอะหลายสิบนายครับผม เนี่ยตามเข้าไปกันทั้งนั้นครับ ก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆแค่นี้ครับผมคือผมก็ประชาชนคนทั่วไปธรรมดาเนาะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไม่ได้มีอำนาจอะไรก็เลยเข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้ก็เดี๋ยวขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ